สวัสดีค่ะ น้องๆ พบกับพี่อรินค่ะ ในรายการ Superkids in Boon ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะพาน้องๆเนี่ยมาพบกับกิจกรรมของเราค่ะ กับกิจกรรม Playroom นั่นเอง เรียกว่าน้องๆเนี่ยจะได้อินไปกับทุกๆบุญที่เด็ก Superkids เนี่ยเขามาทำกันในวันนี้แน่นอนค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 1 พฤศจิกายนเป็นในช่วงของอาทิตย์ต้นเดือนค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ไอรินเนี่ยจะพาน้องๆ ไปพบกับการประมวลภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในช่วงเช้า บูชาข้าวพระ ถวายภัตตาหาร รวมไปถึงกิจกรรมอื่น ๆ ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมภาพประมวลกันเลยค่ะ
One, one, one.
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆค่ะกับภาพประมวลค่ะ อิ่มบุญกันทุกคนเลยยังไงพี่ไอรินก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ น้องๆปลื้มกันไหมคะพี่ไอรินปลื้มมากๆเลยค่ะ แล้วยังไงนะคะก็อย่าลืมติดตามรายการ Superkids in Boon ของเราได้นะคะ ส่วนน้องๆคนไหนค่ะที่อยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะ หรือว่าอยากมาเป็นพิธีกร หรือมีความสามารถพิเศษอะไรก็ตาม อยากจะมาจอยกัน ก็สามารถที่จะติดตามกิจกรรมต่างๆ ของทาง Superkids ของเราได้ทาง Facebook Fanpage หรือว่า YouTube ที่เราขึ้นเอาไว้ให้ตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่อลินจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะ เด็กๆก็สามารถที่จะมาติดตามกันได้เลย เอาล่ะตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะกับรายการ Superkids in Boon นะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยพี่อลินต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วอย่าลืมติดตามกันใน EP หน้านะคะ กับกิจกรรมดีๆ แบบนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย